เรียนท่านผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา กับผมดร.อานัท ดีพัฒนา ผู้รักษาการแทนรองอธิการ ในฐานะผู้จัดโครงการและตัวแทนผู้เข้าร่วมกิจกรรม วันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา และเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก หรือ BUU and C-IQA Day ขอขอบคุณท่านผู้รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา และเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก หรือ BUU and C-IQA Day ในวันนี้ ในรอบปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยบูรพา และสถาบันเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษา ภาคตะวันออกจำนวน 8 สถาบัน ได้แก่ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยเอเชียน วิทยาลัยเฉลิมกาญจนาระยอง วิทยาลัยชุมชนตราด วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้ทุ่มเทในการสร้างสรรค์และพัฒนามาตรฐานและคุณภาพของการจัดการศึกษา มีผลงานเป็นรูปธรรม สามารถนำผลงานมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้รับรู้ในรูปของการจัดนิทรรศการ แสดงผลงานการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งแสดงอยู่ณห้องโถงชั้น 2 อาคารหอประชุมธำรงบัวศรีแห่งนี้ และมหาวิทยาลัยได้กำหนดให้สถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออกนำเสนอผลงานการประกันคุณภาพการศึกษาของแต่ละรอบปีการศึกษา เป็นวันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา และเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก หรือ BUU and C-IQA Day คือวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 และเป็นกิจกรรมร่วมในวัน 8 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยบูรพาครบรอบ 59 ปี โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของมหาวิทยาลัยบูรพา และสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออก หรือ CIQA สำหรับผลงานรอบปีการศึกษา 2056 2เพื่อให้เกิดบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา 3 เพื่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายการประกันคุณภาพการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยบูรพากับสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออกหรือ C-IQA ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีสถาบันอุดมศึกษาขอเข้าร่วมศึกษาดูงานและเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 2 สถาบันได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาได้กรุณากล่าวเปิดกิจกรรมวันประกันคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยบูรพาและเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกหรือ BUU and C-IQA Day และทำพิธีตัดริบบิ้นพวงมาลัยเปิดนิทรรศการวันประกันคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยบูรพาและเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกหรือ BUU and C-IQA Day ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
เครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออกทั้ง 7 สถาบัน ท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ท่านผู้บริหารจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ท่านผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการ วันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา และเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี ผมขอแสดงความชื่นชมต่อสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออกทั้ง 7 สถาบัน และขอขอบคุณคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยบูรพา และคณะผู้บริหารสถาบันในเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออก คณาจารย์ ข้าราชการพนักงานมหาวิทยาลัยและนิสิตนักศึกษาทุกท่าน ที่ได้มีความมุ่งมั่นและเพียรพยายามในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยบูรพาและสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาเป็นไปอย่างมีระบบ มีความต่อเนื่อง และมีผลงานเชิงประจักษ์จนสามารถนำมาแสดงในรูปลักษณ์ของการจัดนิทรรศการได้ และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาก็ได้ให้ความสำคัญในการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา โดยได้ดำเนินการจัดตั้งเครือข่ายการประกันคุณภาพการศึกษาทั่วทุกภูมิภาค หรือที่เรียกว่าเครือข่ายระดับ C เชิงประเด็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับอุดมศึกษา ในภาคตะวันออกนี้ซึ่งประกอบไปด้วยสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดจำนวน 8 สถาบัน ได้แก่ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยเอเชียน มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาระยอง วิทยาลัยชุมชนตราด และวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ให้ร่วมกันพัฒนาดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาให้เกิดความเข้มแข็ง และให้เป็นแบบอย่างที่ดีของเครือข่ายอื่นๆของประเทศไทย และให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการดำเนินงานเครือข่าย เพื่อการพัฒนาอุดมศึกษาในภูมิภาค ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างเครือข่ายการปฏิบัติงานของคณาจารย์และบุคลากรด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและระหว่างสถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่ ในการสร้างองค์ความรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการเรียนการสอนและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ตลอดจนการเสริมสร้างวัฒนธรรมค่านิยมใหม่ให้คณาจารย์และบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อให้มีวงจรพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถาบันอุดมศึกษาและเครือข่าย ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย ผู้บริหารและผู้แทนจากสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออก ผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผู้บริหารจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ผู้แทน คณะกรรมการการอุดมศึกษา นิสิต นักศึกษา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับสาระอันเป็นประโยชน์จากผลงานกิจกรรมการประกันคุณภาพการศึกษา ที่สถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออก ได้นำมาจัดแสดงนิทรรศการเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองและส่วนงานในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณงานประกันคุณภาพการศึกษากองบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยบูรพาที่เป็นหน่วยงานสำคัญในการทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินการให้กิจกรรมวันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพาและเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกบังเกิดขึ้น และเป็นกิจกรรมร่วมในวัน 8 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยบูรพาครบรอบ 59 ปีในวันนี้ ผมขอให้ทุกท่าน ได้ประสบผลสำเร็จและมีความสุขในการเข้าร่วมนิทรรศการ และก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอเปิดงาน วันประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพาและเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก ณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่านอธิการบดีค่ะ ค่ะสำหรับ การบรรยายทางวิชาการค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ครับ
แป้งมันสำปะหลังแล้วก็มาพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยประสานกับภูมิปัญญาแล้วก็มา
การเกษตรนะครับการเกษตร ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ลองดูครับ
หรือจะเป็นการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทาน
นี่มาจากวิทยาเขต
วิทยาเขต
เอาไปครับ
เสนอบรรยากาศของห้องสมุดโดยรวมค่ะ แล้วก็จะมี เข้าไปสู่จุดต่างๆได้ค่ะ ไปถึงจุดไหนก็จะมีคอนเทนต์ค่ะเนื้อหาเช่นไปที่ดิวคืนก็จะมีระเบียบขึ้นมาให้นิสิตได้เรียนรู้ ถ้าไปโอแพดก็จะมีเรื่องของการสืบค้นลิงก์เข้าไปได้เลย ก็จะเป็นสื่อที่ให้นิสิต ได้เรียนรู้ผ่านห้องสมุดหรือว่าส่งเสริมการใช้ห้องสมุดแล้วก็จะทำโดยบุคลากรของสมุดค่ะ ส่วนสื่ออันนี้เป็นเฟซบุ๊กค่ะ
รอนี่ รวดเร็ว พริบตาเดียว
ค่ะจบลงไปแล้วค่ะกับการแสดงชุดกึ่งค่ะ ค่ะและขอเชิญผู้
เครือข่ายจะมีเชิงประเด็นขึ้นมาในแต่ละเรื่องอย่างของประกันคุณภาพเรื่องบัณฑิตอุดมคติไทยถ้าหลาย ๆ ท่านเคยอยู่ในเครือข่ายนี้ก็อาจจะได้ยินชื่อนะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะที่เราให้การสนับสนุนสำหรับเรื่องของประกันนี่ก็ใช้ผู้ประเมินเยอะและยิ่งถ้ารอบต่อไปเราประเมินลงระดับหลักสูตรเนี่ยอาจารย์คิดดูนะคะว่าเราจะใช้ผู้ประเมินเท่าไหร่ ขณะนี้เรามีหลักสูตรที่สกอดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะเกือบหมื่นหลักสูตร แล้วถ้าองค์ประกอบของผู้ประเมินใช้1หลักสูตรใช้3ท่านของบูรพาก็200หรือ300หลักสูตรเนี่ย